สอนไม่หมดแล้วอะ <laughs> สอนไม่หมดแล้วนะครับ จริงๆถ้าเราเข้าใจเรื่องของโครงสร้างราคาครับพี่เราจะไม่ตกรถหรอก นะครับ break และ retest break และ break และ retest อะเรื่องของโครงสร้างราคา SMC อะ BOS CHoCH BOS CHoCH มัน BOS ขึ้นมาเรื่อยๆก็ break และ retest ขึ้นมาเรื่อยๆครับแค่นั้นเอง เขียนไว้ให้ก่อนนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราขึ้นรถเที่ยวไหนครับพี่ ถ้าพี่บอกว่าพี่ตกรถตั้งแต่ 1,600 1,800 อ๋อตกรถอันนั้นไม่เป็นไรครับพี่ <laughs> แต่พี่ ตกรถนะฮะ แค่โซนใกล้ๆเนี่ยนะครับอันนี้เสียใจด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของเทคนิคที่มันไม่ได้ยากครับพี่ มันไม่ได้ยากครับเบรกและ retest อ่ะมันใช้ง่ายๆเอง ที่มันยากคือความไม่มั่นใจของตัวเราเองครับ แค่นั้นแหละ โซนนะครับถ้าเขาปรับย่อลงมาโซนไหนที่น่าสนใจ ในฝั่ง buy โอ้โหไปอย่างนี้มันจะลงมาให้เรา buy ไหมแค่นั้นแหละ มันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ นะครับ
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. And then she's screaming, I'm on my mind, on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. And then she's screaming, I'm on my mind, on my mind. She very quiet, she a blessing, she'll rip your shirt within a second. You become a man.
ถ้าเขาจะ break and retest ก็จะมีโซนเนี้ยที่น่าสนใจครับพี่
You just can't help it.
อันนี้อยู่ข้างบนนะทุกคน โซนนี้โซนนี้โซนนี้ เดี๋ยวผมถ่ายแผนฝั่ง S ให้ โคโบวีก่อน
She messing with you. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. And then she's screaming,
สักครู่นะพี่แป๊บนะ วุ่นวายเทรดเดอร์จริงๆนะของผมเนี่ย อ่ะ ฝั่ง S เนาะนะครับไปก่อนแล้วกัน ฝั่ง B บ้าง ตรงนี้น่าสนใจนะพี่ๆตรงนี้มันผ่านเราไปแบบไม่ใยดีเนี่ย3414 3409เนี่ยนะครับโซนนี้น่าสนใจ แล้วก็อีกโซนหนึ่ง อีกโซนหนึ่งบริเวณเนี้ย โทนจะติดกันจังเลยล่ะ 3398 ถึง 3400ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ ให้แผนไว้ก่อนนะไม่รู้ว่ามันจะปรับย่อได้ขนาดไหนนะครับตอนนี้มันก็ยังตีฟิโบไม่ได้เลยเพราะว่า มันยังไม่มีการกลับตัวย่อลงมานะครับ แล้วก็ข้างล่างเลยฮะทุกคน สวัสดีครับ ดีขึ้นแล้วครับพี่เคขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับ จะกำลังจะเดินทางต่อครับไปที่นนทบุรีต่อเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ่ะ นี่แหละให้ไว้แล้วน่าจะ สุดๆก็ไม่น่าจะลงไปเกินนี้หรอก <laughs> ดูแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหัวใจส้มครับพี่ชาวสวนครับ ผมมองประมาณนี้แหละนะครับไม่น่าจะ มีโซนไหนที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงไปนิดนึงนะครับเกิดว่าเช้านี้มัน ไปได้แค่44แล้วเกิดมัน ย่อลึกย่อแรงเนี่ยดูว่า โซนแถวๆนี้น่าจะสนใจกว่านะครับน่าสนใจกว่าเนาะ โอเคนะครับน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือ flip zone นะครับพี่ๆตรงนี้คือ flip zone นะครับนี่เลย นะครับโซนเนี้ย ที่มันเป็นแนวต้านเดิมที่มันถูกเบรกขึ้นไปนี่แหละนะครับถูกทำลายขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะ จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับมันคือ break retest นะครับพี่ๆถ้าใครตกรถอะก็โครงสร้างราคาครับช่วยได้ครับไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับ แล้วก็ นะฮะโซน 98 ถึง 40 นี่คืออะไรตรงนี้ก็นี่เลยนะครับที่มันทิ้งราคาลงไปเมื่อคืนเนาะโซน 9840 เนี่ยนะครับที่มันทิ้งลงมานี่เลยนะครับมาหาโซนนี้แล้วก็ดันราคากลับขึ้นไป แล้วก็อีกโซนหนึ่งแน่นอนนะครับก็โซนที่มันส่งราคาขึ้นไปแหละ 83 ถึง 78 ก็คือบริเวณนี้นะครับเป็น hard zone บริเวณนี้เนาะนะครับที่เขาส่งราคาขึ้นไป วันนี้ เหมือนเดิมนะครับต่อให้ผมให้แผนย่อ buy หรือจะเด้ง sell ก็แล้วแต่นะครับผมก็ยังให้น้ำหนักในฝั่ง ขึ้นนะครับมากกว่าลงอยู่ดีนะครับขึ้นมากกว่าลงอยู่ดีหาจังหวะในการย่อ buy นะครับพี่ๆผมอาจจะไม่ได้แบบโหบอกทุกโซนได้แบบหน้างานแบบเป๊ะๆแต่ว่าผมให้ไอเดียไว้ว่าย่อ buy ยังคงได้เปรียบนะครับย่อ buy ยังคงได้เปรียบนะผมมองว่า ตอนนี้ S1 ก็ overbought แล้วนะครับ ถ้าจะมีการปรับย่อก็ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าจะมีการปรับย่อก็ได้เพราะว่า overbought ของ S1 แล้วผมวัดก่อน S1 ถ้าปรับย่อโดยส่วนใหญ่ได้ที่ไหน ปรับย่อได้จุดแรกก็น่าจะประมาณ โซน 30 ครับ ย่อไม่ลึกจะได้ 30 กับ 20 นะครับถ้าย่อลึกเนี่ยจะได้โซน 3405 3402เนี่ยก็น่าสนใจนะ 05 ถึง 02แป๊บนึงนะ ไม่สนใจเลยนะครับพี่เจ้าสนบอก เดี๋ยวโน้ตไว้ให้นะครับ อ่ะ นะครับผมเขียนไว้เพิ่มเติมไว้ให้แล้วกันนะครับถ้าเขาปรับตัวลงจาก โซน ปรับตัวลงจาก 44 เนี่ยนะครับไม่ข้าม 44 แล้วเขาปรับตัวลงเนี่ยนะครับโซน ฟิโบ 60.8 นะครับถึง 66 เนี่ยจะอยู่ที่ 3402 ถึง 3405 นะครับอันนี้รอพิจารณาด้วยมันก็เป็น fib zone ลงมาประมาณนี้มันเป็น fib zone หมดเลยนะครับมันเป็นโซน fib zone หมดเลยเนาะ นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับพี่ๆในแผนของฝั่งย่อบายนะครับ ดูโซนประมาณนี้ไว้ประกอบด้วยนะครับ ให้ไอเดียไว้นะ วันนี้นะครับ กรณีหลุดนะครับ ในแนวรับ 7 4 อันนี้อาจจะไม่ดีสำหรับขาบายนะ บอกก่อนนะครับ หลุด 7 4 นะครับ หลุด 4 หลุด 7 4 หลุด 40 ได้เนี่ยนะครับ ไม่ดีสำหรับขาบายนะครับ ไม่ดีสำหรับขาบาย เพราะว่า มันย่อลึกเกินไปครับ ถ้ามันมาหลุด 7 หลุด 7 4 7 5 7 3 7 4 เนี่ยก็บ่งบอกว่าเฮ้ยมันเริ่มจะ CHoCH นะครับใน time frame เล็กๆ และอาจจะ CHoCH ใน time frame M15 ได้ก็จะเริ่ม CHoCH ใน time frame M15 เพราะนั้นขา buy นะครับ หลุด 73 74 ไม่ดีนะครับหลุด 73 74 ไม่ดีนะครับ แล้วถ้าเริ่มส่งสัญญาณว่าหลุด 40 อันนี้ก็ไม่ดีด้วยสำหรับขา buy นะครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละเรื่องของโครงสร้างราคานะครับอยากให้เราดูช่วยๆกันเนาะนะครับ หลุดที่ผมบอกไว้ครับ ตรงไหนที่เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามดูไว้ ถ้ามันไม่หลุดนะครับ ถ้ามันไม่หลุดก็ยังคงมองขึ้นได้อยู่ ถ้ามันหลุดอันนี้ต้องเริ่มนะครับ ดูแล้วล่ะ มันเริ่มจะนะครับ ส่งสัญญาณอะไรเราสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ถ้าตอนนี้นะครับยังอยู่บนนี้ผมก็ยังมองนะครับโมเมนตัมในการย่อ buy ขึ้นไปได้เปรียบนะครับ ย่อ buy ขึ้นไปได้เปรียบเนาะ target ผมยังคงเชื่อว่ากราฟชุดนี้ตั้งแต่ข้าม 48 มาได้เนี่ย ผมพูดไว้ 2-3 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่มันข้าม 48 มาได้หรือ อยู่ในบทวิเคราะห์ผมที่ผมเขียนไว้ให้เนี่ยนะครับ ผมมองว่ามีโอกาส สูงเลยนะครับ ที่รอบนี้จะไปทำ all time high ที่สูงกว่าระดับ 3,500 นะครับ สูงกว่าระดับ 3,500 นะครับ วิธีการทำไงให้ไม่ให้ตกรถก็หาเทคนิคในการเข้าครับพี่ หาเทคนิคในการเข้าเสร็จ ถ้าพี่เชื่อ พี่ต้องกล้าถือครับ พี่ต้องกล้าถือนะ ไม่ใช่ว่าเชื่อในเทคนิคตัวเอง100 200 จุดเก็บอย่างเงี้ย มันก็จะตกรถไปเรื่อยๆแหละครับพี่ นะก็ต้องกล้าถือครับ ถือยังไงเราไป all time high อีกกี่จุดล่ะครับพี่ๆมันจะไป all time high พี่ก็วัดไปเลยครับ อีก 3,000 จุด อีก 4,000 จุด อีก 5,000 จุด พี่ก็ถือไปเลยครับ เราก็เชื่อในที่เราวิเคราะห์แค่นั้นเอง นะครับ ประมาณนี้ครับพี่ๆสำหรับวันนี้ในเรื่องของทั้งแผนเรื่องของข่าวนะครับ สรุปให้แล้วข่าวยังคงมองหน้าหนุนทองอยู่นะครับ แล้วก็พฤติกรรมแล้วก็เรื่องของโครงสร้างเนี่ยนะครับ ผมก็ยังมองหน้าในฝั่งของหนุนทองไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ target นะครับมองว่ามีโอกาสสูงเลยที่เขาจะไปทดสอบรอบนี้นะครับ ในโซน 3,490 นะครับ 3,490 แล้วก็ all time high นะครับ all time high นะ เพราะฉะนั้นหาจังหวะย่อ buy ด้วยนะครับ อันนี้มองในภาพรวมภาพใหญ่ให้ นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่เค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องนะครับเดินทางแล้วนะครับ ไปนนทบุรีแล้วก็สมุทรสาครต่อยังไงก็ วันนี้วันศุกร์นะครับ ไม่อยากให้ประมาทเลยนะครับ มันจะเป็นศุกร์หรรษาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ มีวินัยนะครับ แล้วก็มีการ MM พอร์ตที่ดีนะครับ MM ในเรื่องของเงิน แล้วก็ MM ในเรื่องของ mindset ด้วยนะครับ วิธีคิดด้วยนะครับ วิธีการรับมือกับอารมณ์ในตลาดแล้วก็ของตัวเองด้วยนะครับ อย่าฝากทั้งหมดทั้งมวลไว้กับผู้อื่นนะครับ จงมีส่วนในการรับผิดชอบความสำเร็จของตัวเองอย่างน้อยๆก็ 80-90% หรือ 100% นะครับหวังว่าทุกท่านจะโชคดีในเส้นทางของการเป็นเทรดเดอร์ครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเขียนบทวิเคราะห์